หลอดไฟปิงปองโซล่าเซลล์ 30 หลอดสายยาว 12 เมตร ราคาหลักร้อยพี่น้องครับ ซื้อไปครั้งเดียวบ่ต้องเสียค่าไฟเลยนะครับผม ซึ่งภายในกล่องนะครับ ทางร้านจะแถมหลอดอะไหล่มาให้อีก 3 หลอดนะครับผม เนี่ยเป็นหลอดใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับแถมมาอีก 3 หลอดนะครับ เป็นไส้ LED นะครับผม บ่แตกง่ายบ่ขาดง่ายนะครับ หลอดไฟนะครับผม ติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ มี IP นะครับ นอกจากนี้ยังควบคุมด้วยระบบรีโมทนะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ เพิ่มความสว่างได้หรือว่าปรับโหมดกระพริบได้แบบนี้นะครับผม เนี่ยเจ๋งจริงนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้งานจริง สว่างถึงเช้านะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถไปปัก เวลาเราไปกางเต็นท์ ปักลงดินก็ได้ หรือว่าห้อยหลังคาก็ได้ ห้อยกระท่อมก็ได้นะครับผม หรือว่าห้อยเต็นท์ก็ได้นะครับผม ตัวนี้เจ๋งจริงนะครับ แนะนำเลยสินค้าตรงปกนะครับ จากร้านนี้นะครับ ในตัวเลือกจะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับ บ่ว่าจะเป็น 10 หลอด 20 หลอดนะครับ 30 หลอดแบบนี้นะครับผม ตัวที่ผมนำมาใช้งานเป็น 30 หลอดนะครับ สายยาว 12 เมตร สวยมากพี่น้องครับ เหมาะที่จะเอาไปประดับลานบ้าน ลานสวน ลานแคมปิ้ง พกพาไปแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับ สวยจริงนะครับ ตัวนี้ไฟปิงปองโซล่าเซลล์นะครับ ของดีต้องมีติดบ้านติดสวนพี่น้องครับ ผู้ใดว่าสนใจนะครับ จิ้มที่ตะกร้าล่างเลยนะครับ